คุณกำลังอยู่ในสภาวะจิตแบบไหน
สวัสดีครับทุกคน พบกับ Neville Goddard Thailand อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสภาวะจิตครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าวันไหนอารมณ์ดีทำอะไรก็ราบรื่นไปหมด แต่วันไหนหงุดหงิด ทุกอย่างก็ดูจะขัดอกขัดใจไปซะหมด นั่นแหละครับ คือสภาวะจิตของเรา Neville Goddard บอกว่าเราสามารถเลือกสภาวะจิตที่เราต้องการได้นะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์รอบตัว แต่เราต้องฝึกที่จะอยู่ในสภาวะนั้นให้ได้นานพอ จนมันกลายเป็นความเชื่อของเรา แล้วโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น ง่ายๆเลยนะครับ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังมีความสุข ประสบความสำเร็จ แล้วรู้สึกถึงมันจริง ๆ ครับ รู้สึกถึงความดีใจ ความตื่นเต้น ความภาคภูมิใจ แล้วพยายามรักษาสภาวะนั้นไว้ในใจให้นานที่สุด ทำซ้ำๆบ่อยๆ จนมันกลายเป็นเรื่องปกติ จำไว้ว่าคุณคือผู้สร้างโลกของคุณเอง สภาวะจิตของคุณคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เลือกใช้มันอย่างชาญฉลาดนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ